วันนี้เรามีภาพเก็บตกจากละครเรื่องน่ารักมาฝากกันค่ะเมื่อยิบซีหรือขิงเกิดอาการสะอึกไม่หยุดเพื่อนรักอย่างพาไทยซึ่งรับบทโดยสนสก็เลยหาวิธีช่วยหยุดอาการสะอึกของขิงค่ะครั้งนี้พี่ปุ้ยพระอุนผู้กำกับก็ได้ทำการบีฟบทนักแสดงเพื่อให้นักแสดงเข้าใจอารมณ์ตัวละครสักนิดนึงค่ะใใใใใในๆพอเขาค่อยๆปล่อยก็แบบเฮ้ยหายจ็บหาแล้ว เปดีใจกับเขาใช่ไหมคะเพราะว่าเราใจจดใจจ่อตรงนี้จนเราลืมเรื่องของเราไปทั้งหมดแล้วพอเขาสะอึกอีกก็เฮ้ยกินน้ำให้เห็นว่ามันจะตื่นรือร้นว่าลองกินน้ำมีอีกวิธีนึงคือกินน้ำเพราะว่าทำไมมันถึงเล่นจริงจังเขามันเป็นดารามันใช้ศักยภาพในการเป็นดาราช่วยรัล่าสาวเพื่อนนะคะซึ่งฉากนี้ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับคนแอบรักเก่งคิงไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะเราลองไปฟังนักแสดงผู้รับบทคิงอย่างยิปซีพูดถึงฉากนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ ฉากเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นฉากที่มันเริ่มจากที่ขิงอะสะอึกสะอึกไม่หยุดเลยแล้วก็เขาก็หแบบก็พยายามช่วยเราแหละบอกว่าแบบผมชอบขิงนะเราก็เลยรู้สึกว่าก็เข้าข้างตัวเองไปไปแล้วว่าแบบเขาอาจจะชอบเราจริงจงก็ได้แล้วอย่ดี้เขาก็หัวเราะขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยวิธีที่ทําให้คนตกใจเนี่ยมันแบบ ช่วยให้หายสะอึกได้จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อัมเราเล่นอะไรยาเงี้ยเาว่าเอออยากให้เรายุดสะอึกอยากช่วยอะไรยเงี้ยอจากแบบดีใจแบบก็เลยกลายเป็นเสียใจ,ในยใจขนาดว่ายากงานนี้สาวยิบซีก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีทีเดียวค่ะจนขนาดผู้กํกำกับสังคัดแล้วยิบซียังอินกับบทบาทของขิงอยู่เลยค่ะ ละครน,น่ารักอย่าลืมร่วมเป็นกำลังใจให้กับความรักของข,องขิงในละครน่ารักทุกวันพุธพรฤหัส,สบดีทางช่อง5เวลา2องทุ่มสิบนาทีค่ะ